สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วนะจ้า พบกันในตอนแรกๆนะจ้ามื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจ้า ห้าโมงแลงนะจ้าเนาะ มื้อนี้แม่น้องเกดกับพามันย่างออกกำลังกายนะจ้า จ้ามันย่างนะแม่น้องเกดนะจ้า ออกกำลังกายยามแลงนะจ้าเนาะ เดินทางกับลูกสาวนะจ้าสองคน ออกไปข้างหน้าก็แล้วนะจ้า มาเด้อจ้ามาย่างออกกำลังกายกับแม่น้องเกดนะจ้ายามแลงๆนะจ้าเนาะอากาศเย็นๆจ้า แม่น้องเกดก็ขอให้ เอฟ ซี รักษาสุขภาพกันดีๆนะจ้าเนาะ ช่วงนี้นั่นโรคโควิดยังระบาดอยู่เด้อจ้าทั้งบ้านแม่น้องเกดติดหลายอยู่เด้อจ้า รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะจ้าเนาะ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะจ้าแม่น้องเกดเป็นกำลังใจให้ทุก คนนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องเกดก็ออกมาย่างซอยที่ไปคอกงัวแม่น้องเกดนะจ้า จะเป็นถนนคอนกรีตนะจ้า แม่น้องเกดก็สิย่างไปฮอดคอกงัวแหละค่ะย่างกลับนะจ้ะเนาะ <laughs> สิไปคอกงัวเมื่อไร จ้ะเนาะ ถนนไปก็เป็น เป็น ป่าเป็นกอไผ่นะจ้ะ ทางเมืองนานะจ้ะเนาะ นี่ก็คือถนนไปคอกงัวแม่น้องเกดนะจ้า ตอนนี้ค่ะแม่น้องเกดก็ ใช้แน่แล้วนะจ้ากินยากับ ที่หมอให้มาก็กินยาก็จะหมดแล้วนะจ้า กินสามเวลาหลังอาหารนะจ้า จ้า ก็ผ่านแท่งน้ำแล้วจ้ะเนาะแท่งน้ำของหมู่บ้าน แท่งน้ำประปาจ้า โอ้เด็กน้อยพุ่นมา ฮอดพุ่นละจ้าสิฮอดคอกงัวแล้ว ทางบ้านแม่น้องเกดยังเป็นหลายอยู่นะจ้าโรคโควิดยังติดกันอยู่ เมื่อวานนี่การในโรงเรียนน้องเกดน้องเกดกับเป็นผู้หนึงจ้าโรงเรียนก็ได้ปิดอีกแล้ว ปิดโรงเรียนนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ จ้า ทางนี้ก็เป็น นี่ก็เป็นทุ่งนานะจ้า ข้างนี้ก็ก็เป็นทุ่งนากันจ้า ถนนเส้นนี้เป็นถนนถนนอ้อมบ้านนะจ้ะเนาะอ้อมหมู่บ้านจ้า อ้อมหมู่บ้านแม่น้องเกดนี่แหละจ้า ทางเลี่ยงเลี่ยงหมู่บ้านจ้าทางนอก เอาละจ้าพี่น้องย่างกำลังกำลังกายนำกันนะจ้า มีรถมาข้างหลังเลยนะจ้า นี่ก็ได้ถึงคอกงัวแม่น้องเกดแล้วนะจ้า จ้าคอกงัวแม่น้องเกด ทางนี้ก็เป็นสวนบักม่วงนะจ้า สวนมะม่วง สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้านะจ้าเนาะ มาลุ้นนำกันนะจ้าว่าแม่น้องเกดสิพาไปเฮ็ดหยังอีกนะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า